ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะทำเมนูน้ำพริกผัดปลากระป๋องนะคะ ส่วนประกอบหลักๆก็ปลากระป๋องค่ะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะวันนี้ผัดสองกระป๋องเลยค่ะ ผัดไปเลยเพราะว่าจะทานกับผักค่ะแล้วก็ ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะใบมะกรูดก็ฉีกเอานะคะเป็นชิ้นๆเล็กๆประมาณนี้ค่ะฉีกเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมออกมาค่ะแล้วก็ตะไคร้บุนิดนึงแล้วก็หั่นเฉียงนะคะกระเทียมสับค่ะ น้ำตาลทรายแล้วก็พริกป่นค่ะ ถ้าจะให้ดีก็คั่วเองนะคะจะหอมแล้วก็อร่อยมากค่ะมีผักสำหรับกินกับน้ำพริกก็จะมีพวกแตงกวาถั่วฝักยาวต่างๆค่ะแต่ว่าในครัวตอนนี้ไม่มีอะไรมีแค่แตงกวาก็เท่าที่มีหรือว่าเท่าที่หาได้นะคะทานกับผักสดจะอร่อยกว่านะคะแล้วก็พวกซอสปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำมันหอย เหมือนเดิมเลยค่ะ แค่นี้ค่ะง่ายๆแต่รับรองอร่อยแน่นอนค่ะเดี๋ยวเรามาทำไปเลยเดี๋ยวเรามาทำเลยนะคะ ค่ะเริ่มจากตั้งกระทะนะคะแล้วก็ วอร์มกระทะพอร้อนอุ่นๆนิดนึงแล้วก็เทน้ำมันลงไปค่ะ ประมาณนี้ ประมาณช้อนโต๊ะกว่าๆค่ะอันนี้วันนี้เราผัดเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่ากะว่าจะกินกับน้ำพริกอย่างเดียวไม่ทำอย่างอื่นเพิ่มค่ะก็เลยขอเน้นๆเลยแล้วกันค่ะ ก็รอให้น้ำมันร้อนนิดนึงนะคะ ค่ะพอน้ำมันเริ่มร้อนนิดนึง แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ผัดพอกระเทียมหอมๆนะคะ ค่ะพอกระเทียมเริ่มหอมได้ที่ค่ะ ถ้าผัดปลากระป๋องเราจะต้องใส่พริกป่นลงไปทอดกับน้ำมันให้เขาหอมๆก่อนนะคะ โอเคค่ะพอกระเทียมเริ่มได้ที่ก็ใส่พริกป่นลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำพริกนะคะต้องบอกว่าก็จะรสชาติเผ็ดนิดนึงก็ใส่ไปเลย ชอบทานเผ็ดค่ะ ก็คั่วพอพริกหอมๆกับน้ำมันค่ะ นิดเดียวค่ะไม่ต้องเยอะ พอเริ่มมีกลิ่นเหมือนจะฉุนค่ะเทปลากระป๋องใส่ลงไปเลย ฟ้าร่วง ผัดให้เข้ากันก่อนค่ะ <coughs> ระหว่างนี้ก็เบาไฟได้แล้วค่ะ <coughs> โอ้โห กลิ่นเริ่มแรง มันจะมีปลากระป๋องที่ติดอยู่ในเนี่ยค่ะเสียดายแล้วก็จะใช้น้ำต้มสุกค่ะกรอกลงไปทีนึงนะคะ ทั้งสองกระป๋องเลยนะคะ เพื่อความประหยัดแล้วก็อร่อยเนี่ยค่ะ ก็คน ค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะเติมเครื่องปรุงไปด้วยนะคะ เพราะปลากระป๋องเนี่ยเขาจะสุกเร็วมาก ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ประมาณ2ช้อนชาค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ใส่ขอบๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน Nam Phrik ต้องไม่เหลวนะคะ ต้องเป็นข้นๆค่ะ เพื่อจะทานกับผักได้ค่ะ ถึงจะอร่อย นี่ค่ะ <coughs> กลิ่นดีมาก แล้วก็น้ำปลาค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะ แล้วก็ค่อยชิมรสชาติอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ ปลากระป๋องอาจจะแบบบี้ๆให้เขาเละนิดนึงก็ได้นะคะ หรือว่าใครชอบเป็นชิ้นก็อาจจะไม่ต้องก็ได้ค่ะ แล้วแต่ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ ให้มีชิ้นเนื้อนิดนึง แล้วก็ใส่ผักลงไปตบท้าย ใส่ ใบมะกรูดที่เราฉีกไว้กับ <coughs> อะไรนะคะ ตะไคร้ค่ะ ใส่ลงไปเลย แค่นี้ค่ะ แป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้วค่ะ น้ำพริก แล้วทานกับผักสดรับรองว่าอร่อยค่ะ ชิมรสชาติค่ะ ถ้าชอบเค็มก็เค็ม น้ำพริกต้องออกเค็มเผ็ดแล้วก็หวานนิดๆนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อย เค็มเผ็ดหวานมีครบรสค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ น้ำพริกผัดปลากระป๋องค่ะ ง่ายๆนะคะ ลองทำทานกันดูค่ะ ทานกับผักสดนะคะ จะเป็นแตงกวาหรือว่าถั่วฝักยาวก็ได้นะคะ แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆค่ะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ